หายหรือไม่หายเราก็ดูเอา ถ้ามีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยน ก็ต้องกำหนด ดูกายส่วนใดจะมีการเคลื่อนไหวไปมาจะเจ็บมือ จะเปลี่ยนท่านั่ง ก็กำหนดดูเปลี่ยนท่านั่งหรือจะลุกขึ้นยืน แล้วก็ดูอีกเวทนาที่ปวดอยู่นั้นหายไหมอ้าวหายไปแล้วเราก็จะได้เห็นว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป นี่ที่ให้ดูเวทนาอย่างนี้ มันเกิดขึ้นอย่างไรโอ้เกิดขึ้นเพราะว่านั่งนานไปมันหายอย่างไรเพราะว่าเราเปลี่ยนอิริยาบถมันก็หายไป นี่จะได้ให้ให้ดูอย่างนี้ เวทนาที่สามคืออทุกขมสุขเวทนา ชื่อตามภาษาบาลีมัน อทุกขมสุขเวทนา ไม่สุขไม่ทุกข์ มันบ่สุขมันบ่ทุกข์ ซื่อๆอยู่เฉยๆอยู่ ตัวนี้อาจจะกำหนดยากหน่อยถ้าจิตใจยังไม่เป็นสมาธิเท่าที่ควรนี่ จะเพียงแต่อนุมานได้เหมือนกับนายพราน ตามรอยของ กวาง ไปในป่า สะกดรอยไปวิ่งไล่กวางไปก็เห็นกวางมันวิ่งไป พอมันวิ่งเข้าไปในป่าก็วิ่งตามไป ก็ตามรอยมันไป ทีนี้รอยกวางนั้นมันก็ไปสุดที่ก้อนหิน ก้อนหินก้อนหนึ่ง นายพรานก็ไม่เห็นว่ากวางมันไปทางไหน เพราะมันเหยียบหินแล้วมันไม่มีรอยมีรอยเฉพาะเหยียบที่ดิน พอนายพรานเดินอ้อมก้อนหินไปก็ไปเห็นรอยกวางอีกอยู่ฝั่งข้างโน้น จึงอนุมานได้ว่าเพราะกวางตัวนี้ มันเหยียบก้อนขี้หินแล้วมาลงฝั่งนี้แล้วมันก็วิ่งไป การกิริยาที่เหยียบก้อนขี้หินนั้นเปรียบเหมือนกับอทุกขมสุขเวทนาความไม่สุขไม่ทุกข์ เราก็ดูจากสุขกับทุกข์นี่แหละ โอ้ระหว่าง สุขก่อนที่มันจะทุกข์นี่ มันมีความไม่สุขไม่ทุกข์ขั้นอยู่ มันเฉยจากความสุข ฝั่งโน้นจึงเป็นทุกข์ อ้าวทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดี อย่างที่เรานั่งใหม่ๆมีความสบายกาย พอนั่งไปนานๆระหว่างนี้แหละระหว่าง ตัวต่อระหว่างความสุขกับทุกข์นี่ มันจะมีอทุกขมสุขเวทนาขั้นอยู่กลางๆมันไม่สุขไม่ทุกข์มันเฉยๆอยู่ มันเฉยจากสุขแล้วมันก็เจอกับทุกข์สลับกันไปอย่างนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเอาแค่กำหนดสุขกับทุกข์ก็พอ หยาบๆก่อน ทุกข์เกิดขึ้นกำหนด ทุกข์หนอเก็บหนอปวดหนอก็ได้นะ เก็บหนอปวดหนอ นั่งอยู่สบาย สุขหนอสุขหนออย่างนี้ก็ได้ ให้ดูในส่วนของเวทนา วันนี้เพิ่มเติมขึ้นมา แต่ไม่ใช่ไปไปรอดูนะว่ามันจะสุขเมื่อไหร่มันจะทุกข์เมื่อไหร่ ก็ให้ดูกรรมฐานเดิมเรานี่แหละ ดูในส่วนกายไปก่อน อันนี้พูดเป็นหลักภาษาไว้ จริงๆแล้วเมื่อวานนี้ก็มี ผู้เจอเวทนาอยู่ดอก ทั้งสุขทั้งทุกข์นั่นแหละ แต่เมื่อวานไม่ได้บอกให้ดู เพราะให้ดูทีละอย่างไปก่อน จะได้กำหนดได้ชัดเจน ในฐานทั้งสี่นี้คือกายเวทนาจิตธรรม ความจริงแล้วมันก็ เกิดผสมผสานกันไปนั่นแหละ ทั้ง ดูกายบางทีเวทนาก็เกิด จิต ฟุ้งซ่านอะไรต่างๆก็เกิดขึ้นในขณะที่ดูกายอยู่ จิตก็เกิดขึ้นธรรมก็เกิดขึ้น แต่อยากจะ ให้มันชัดเจนก็ให้ดูทีละอย่างไป ที่สำคัญ เราจะต้องอาศัยความเพียรทั้งสี่สถานเข้ามาประกอบ เพียร ระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้น ทำอย่างไรบาปจึงจะไม่เกิดขึ้นแก่จิตแก่ใจของเรา แก่กายของเราแก่วาจาของเรา ก็ต้องสำรวมระวัง เราก็ตอบเลยต้องสำรวมระวัง ระวังตาระวังหูระวังจมูกระวังลิ้นระวังกายระวังใจ ระวังแล้วจะตั้งใจไว้ที่ไหนก็ตั้งใจไว้ที่ฐานภาวนา นั่งอยู่รู้ว่านั่งอยู่หายใจเข้าพองหนอหายใจออกยุบหนอ ยืนอยู่รู้ว่ายืนอยู่ เดินอยู่รู้ว่าเดินอยู่ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอนี่แหละ สังวรประทานเพียรละวังไม่ให้บาปเกิดขึ้น ความเพียรที่สองก็คือปหานประทาน เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว อ่ามันตกไปตั้งใหม่ตกไปร้อยครั้งนำกลับมาตั้งใหม่ร้อยหน นี่แหละละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว ใจมันตกไปเราก็ตั้งใหม่ ตกไปตั้งใหม่ตกไปตั้งใหม่ทำอย่างนี้อยู่ล่ำไป แล้วกุศลคุณงามความดีมันก็จะเกิดขึ้น ก็เป็นภาวนาประทาน หายใจเข้าบุญกุศลก็เกิดขึ้นหายใจออกบุญกุศลก็เกิดขึ้น แล้วเราก็รักษาเอาไว้ทีนี้ อนุรักขณาประทานเพียรรักษากุศลคุณงามความดีไม่ให้เสื่อม แล้วมันเสื่อมไปอีกก็ตั้งใหม่อีกอยู่อย่างนั้นแหละตกไปก็ตั้งใหม่ตกไปก็ตั้งใหม่ อย่าไปน้อยใจอย่าไปเสียใจ ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรอย่าไปกุมมากนักนะ อย่าไปกุมมากนัก ที่สำคัญให้มีความพอใจ พอใจในการประพฤติปฏิบัติพอใจในการสดับตับฟังภาคของการปฏิบัติ พอใจในการที่จะฝึกจะหัด พายืนยืนพาเดินเดินพานั่งนั่งพานอนนอน พาคู่เหยียดเคลื่อนไหวก้มเงยกราบไหว้ ทำ ทั้งที่ใจมันเถียงอยู่บ้างก็ทำ เถียงไปนั่มเฮ็ดไปพร้อม อาจจะยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรทำไป ดีกว่าไม่ทำเลย ตกกระเทินมันบอกว่าตกกระเทิน ขั้นในกวนน้ำแล้วก็กวนสาให้มันคุณขั้นว่ากวนคุณแล้วกุ้งซิ่วหากสิง้อม เราได้ตกกระเทินมาแล้วมาเป็นนักปฏิบัติธรรม ไล่บ่ไล่เขาก็เอิ้นว่าเสือนี่นะ หามินหมอมาแต้มตืมไล่เขาว่าเราเป็นนักปฏิบัติธรรมนะนัก นักปฏิบัติธรรมเนี่ย เอาธรรมะมาปฏิบัติ เอาสติปัญญาความเพียรมาปฏิบัติ เราก็หา สติปัญญาความเพียร มาใส่จิตใส่ใจ ดูดูแล้วก็เหมือนกับการมาชาร์จไฟให้กับตัวเองชาร์จพลังสติปัญญาความเพียร ให้มันมีมากขึ้นเพื่อเราจะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อเรามีความพอใจใคร่ต่อการศึกษาต่อการปฏิบัติ มันจะพาให้เกิดความเพียรเกิดความที่ พยายามจะทำนะ ถ้าคนไม่มีความใคร่พอใจ ในการสดับตับฟังในการประพฤติปฏิบัตินี่มันก็ไม่อยากจะทำเนาะ แต่ถ้ามีความพอใจแล้วก็ใฝ่ที่จะปฏิปฏิบัติใฝ่ที่จะกระทำ เมื่อมีความพยายามมีความเพียรแล้วมันก็จะเกิดความ เอาใจใส่เอาใจฝักใฝ่ไม่เพิกไม่ถอนไม่เลิกไม่ละ พยายามกำหนดอารมณ์ที่เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ จิตตะจิตตะเอาใจฝักใฝ่ เอาใจฝักใฝ่อยู่เสมอ แล้วก็พาให้เกิดวิมังสาตัวปัญญาไข้ครวญพิจารณา จอบซ้อมเนี่ยให้จอบให้ซ้อมเฮ็ดอันใดใส่ใจอันนั้นมันจอบมันซ้อม เฮ็ดจังไดน้อสินั่งจังไดมันจังสิตั้งกายได้ดีจังสิบ่เก็บแอวปวดหลัง จังสิกำหนดได้ดีๆนั่งท่าใดน้อนั่งหม่องใดน้อ บางคนก็หาแนวมา หนุนก้นขึ้นให้มันสูงจักหน่อย นั่งได้คัก ก็หาดูนะไม่ใช่ว่าจะต้องไปเอาตามรูปแบบของคนอื่นมากมายนัก บางทีเขาบอกว่าขวาทับซ้ายฉันจะเอาซ้ายทับขวามันเป็นไร มันนั่งสบายกว่าขวาทับซ้ายก็นั่ง อย่าไปติดในรูปแบบ มากเกินไป ให้เราค้นคว้าหาเองนั่นแหละ จะนั่งยังไงนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิ เอ๊ะนั่งท่านี่มันทับขาไว้จักน้อยมันปวดนั่งบ่ได้เหิงนั่งบ่ได้ดนนั่งไว้จักน้อยก็ปวดเอ้า ท่านี่มันก็น่าเปลี่ยนท่าเบิง เปลี่ยนท่าเบิง หาวิธีการ เอ๊ะทำยังไงเนาะใจมันจะไม่ ซัดสายไปหาอารมณ์มันจะไม่ตกไปสู่อารมณ์ภายนอกบ่อยนัก หาวิธีปลุกเร้าจิตใจของตัวเองอย่างไร ก็ต้องใช้อุบายเฉพาะตนด้วยนะ หาอุบายเฉพาะตนฝึกฝน ช่วงนี้ก่อนที่ เราจะได้เปลี่ยนอิริยาบถไปสู่การฝึกการหัด ในการใช้ อิริยาบถย่อย ในหมวดของสัมปชัญญะปะพะ ปะพะที่ว่าด้วยความรู้ตัว ในขณะ เคลื่อนไปไหวมาในขณะที่กราบ นี่เป็นอิริยาบถย่อย การเจ็บมือการประนมมือการกราบเป็นอิริยาบถย่อย อิริยาปถปภะอิริยาบถใหญ่ทั้งสี่ก็มียืนเดินนั่งนอน ทั้งสี่อย่าง เราได้ศึกษาเรื่องของการนั่ง เรื่องของการยืนเรื่องของการเดิน ยืนเดินนั่งเนาะยืนเดินนั่งยัง ยังไม่ได้ศึกษาเรื่องของการนอน หรือหรือไม่ต้องบอกก็ได้ นอนนี่สบายอยู่แล้วบอก เอาสามอิริยาบถนี้ไปก่อน ยืนเดินนั่ง ฉะนั้นโอกาสนี้ก็ให้เราใช้อิริยาบถนั่ง ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น ใช้อิริยาบถนั่งนี้ไปก่อนหายใจเข้า ดูท้องพองขึ้นพองหนอหายใจออกดูท้องยุบลงยุบหนอ ใช้เวลาพอสมควรก่อนที่จะพาเปลี่ยนอิริยาบถ